นะ นะครับสนธิก็เคยมากล่าวหาผมเรื่องนี้ผมก็ฟ้องไปแล้วนะฟ้องสนธิไปแล้วว่าทำนองว่าเออทนายเดชาเรื่องผู้กำกับเจ้อเรียกเงินอะไรเนี่ย ทำนองว่าเหมือนกับว่าเออ เป็นใครเป็นคุณหรือเปล่าหรืออะไรเนี่ยอันนี้ผมก็ฟ้องสนธิไปแล้ว อยู่ที่ศาลเพราะว่าคนอย่างผมไม่มีเรื่องตบทรัพย์ ถ้ามีเรื่องตบทรัพย์นะตำรวจต้องรู้ นะตำรวจทั้งประเทศไทยต้องรู้เลยให้พี่เดไปตบทรัพย์ นะครับไม่มีผมไม่เคยตบทรัพย์อะไรนะนะฮะ ทรัพย์สินอะไรผมก็มีพอสมควรแล้วไม่ต้องไปตบทรัพย์หรอก นะเงินเดือนก็มีรายได้ก็มี กินข้าวก็มีคนดูแล กินไวน์ก็มีคนดูแลไม่จำเป็นต้องไปตบทรัพย์อะไรต่างๆนะครับคุณสนธิก็ตั้งคำถามผมเรื่องผู้กำกับโจ้ไอ้พวกโซเชียลก็ไปตั้งคำถามเออพี่เดไอ้บางแจ็คบ้างอะไรบ้างไปตั้งคำถามไปเรียกเงินผู้กำกับโจ้สิบล้านอะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยผมก็ไปแจ้งความดำเนินคดีทนายตั้มสน.โคกคาม นะทนายตั้มก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาตอนหลังก็เป็นเพื่อนกันเราก็ ถอนคำร้องทุกข์ นะตำรวจเข้าไปสอบสวนผู้กำกับโจ้ก่อนตายในเรือนจำถามว่า พี่เดเข้ามาตบทรัพย์หรือเปล่าผู้กำกับโจ้ก็บอกไม่เคยเจอหน้าพี่เดไม่คำให้การมีอยู่ที่โรงพัก นะ ผมก็ไปร้องเรียนจนทนายตั้มโดนพักใบอนุญาตไปถอนเรื่องแล้วเขาไม่ยอมให้ถอน นะครับเพราะคนอย่างผมไม่มีเรื่องตัง อย่างมากก็มีแต่เรื่องกินไวน์ กินไวน์เยอะไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะไม่มี แล้วก็เรื่องคดีหมิ่นประมาทก็อาจจะโดนฟ้องบ้างอะไรบ้าง นะแพ้บ้างชนะบ้างธรรมดาชีวิตผมไม่มีเรื่องเงินไม่มีเรื่องสกปรกไม่มีเรื่องโกง นะครับเห็นคุณพุทธมาพูดถึงเรื่องทนายตั้ม นะครับนะเออนะครับเดี๋ยวนี้ก็สื่อก็เริ่มมาทำโซเชียล การที่สื่อมวลชนอย่างเช่นคุณพุทธมาทำโซเชียลเนี่ยแสดงให้เห็นว่าอะไร ทีวีมันเริ่มแย่เริ่มจะไปไม่รอดแล้ว นะครับนะเนี่ยขนาดระดับ ระดับพุทธอภิวันเริ่มมาเล่นโซเชียลเนี่ยมันส่งสัญญาณแล้วทีวี จะไปไม่รอด และเท่าที่ผมทราบข่าวเมื่อเช้าคุยกับ บก.ข่าวสองสามช่องเขาบอกว่าอีกไม่กี่ปีสองสามปีทีวีก็จะหายไปหมดแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าช่องแปดยังอยู่ไหมแต่ที่ผมทราบนะทีวีจะหายไปหลายช่องแต่ผมไม่ทราบช่องแปดยังอยู่ไหม นะครับเพราะว่า ตอนนี้ทีวีมันมันขาดทุน นะช่องที่ช่องที่มันน่าจะเหลือก็ช่องสามไทยรัฐไทย พี บี เอส ช่องเจ็ด ช่องห้า ช่องสิบเอ็ดอะไรต่างๆช่องรัฐบาลแล้วก็ช่องใหญ่ๆยังเหลือแต่ว่า สองสามปีนี้ผมเชื่อว่าทีวี น่าจะหายหมดเพราะมันไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าสัมปทานแต่ไม่รู้ช่องแปดช่องแปดของคุณคุณพุทธะจะเป็นยังไง นะครับนะแต่ที่ผมทราบมาเนี่ยถ้าเกิดขนาดคุณพุทธะต้องมาเล่นโซเชียลเนี่ยแสดงว่า ผมคิดว่านะ ผมคิดว่า ทีวีน่าจะเหลือน้อยมากเรื่อยๆเพราะหลายๆช่องที่ผมคุยกันเขาก็เตรียมมาทำคอนเทนต์ทางโซเชียลเหมือนผมเนี่ย ส่วนผมเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนี่ผม Facebook นี่ผมทำนะไอ้บ้านฟงบ้านฟ้าอะไรทำมา สิบห้าปีได้หรือเปล่าทำมานานนะก็มีคนติดตามเยอะอยู่ นะครับรวมๆกันทุกแพลตฟอร์มก็น่าจะประมาณสักสามล้าน นะครับใกล้ๆสามล้านก็ก็ถือว่าเยอะนะ นะแต่ละช่องแต่ละมีคนติดตามผมเยอะเพราะว่า มันติดตามเพราะเป็นตัวตนผม นะครับไอ้ไอ้วืบวาบวืบวาบไม่มีอะไรก็หนึ่งก็แฟนคลับด้านการเมืองผมชอบพูดเรื่องการเมืองก็เยอะเรื่องการเมืองแล้วก็แฟนคลับเรื่องกฎหมายเพราะว่า ก็ผมก็เป็นครูบาอาจารย์สอนกฎหมาย นะครับมีลูกศิษย์ลูกหามากพอสมควร สอนแบงก์สอนบริษัทใหญ่ๆเยอะครับลูกศิษย์ลูกหาผมเยอะ โดยเฉพาะพวกทวงหนี้ทั้งกยศทั้งไฟแนนซ์ทั้งบริษัททวงหนี้ทั้งทั้งแบงก์ทั้งไฟแนนซ์สหกรณ์นี่โอ้โหลูกศิษย์ลูกหาผมเยอะผมสอนมาเยอะสอนมา น่าจะเกินยี่สิบปีนะเป็นวิทยากรเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาผมเยอะยิ่ง พวกยึดรถทวงหนี้นี่บานเลยอะนะก็ถือว่าระดับเทพของการทวงหนี้ นะใครมีปัญหาเรื่องทวงหนี้ นะยึดทรัพย์สืบทรัพย์แก้ไขหนี้ก็ต้องบอกพี่เดสื่อเขารู้ดี นะครับนี่นี่เดี๋ยวก็จะมีเดินสายบรรยายบริษัท ค่ายรถยนต์ของญี่ปุ่นหลายค่ายนะ นะครับแล้วบริษัทใหญ่ๆก็เชิญแล้วเริ่มบริษัททวงหนี้แบงก์เบิงไฟแนนซ์ตอนนี้ก็เก็บหนี้ยาก ก็ต้องพี่เดไปคุยไปคุยเรื่องกฎหมายทวงหนี้ไปคุยเรื่องเทคนิคการทวงหนี้ การสืบทรัพย์การยึดทรัพย์ดำเนินคดีโกงเจ้าหนี้ นะกฎหมายคอมพิวเตอร์ นะครับแล้วก็ พี ดี พี เอ การเข้าถึงข้อมูลลูกหนี้อะไรต่างก็พี่เดก็ได้รับเชิญในฐานะอาจารย์เดก็ถือว่า เป็นมือวางอันดับหนึ่งในการบรรยายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องหนี้เรื่องสินเนี่ย นะผมถึงกล้าโต้แย้ง สนธิลิ้มทองกุลกับปานเทพลูกพี่กับลูกน้องเราบอกว่า จะไปแนะนำให้ลูกหนี้กยศไปฟ้องกยศอย่าทำเลยครับ ไม่มีใครหรอกครับเป็นหนี้กยศแล้วไปฟ้องกยศคุณจะโดนขึ้นบัญชีดำ และคุณจะลำบากเพราะคุณไปยืมเงินเข้ามา คุณก็ต้องใช้หนี้เขา จะมาเอะอะโวยวายเอ้ยทำไมอยู่ดีๆมาหักกูสามพัน ยอดหนี้ไม่ตรงยอดหนี้ไม่ตรงกันก็ไปคุยกับเขาสิครับ นะกยศเนี่ยจัดจัดเป็นสถาบันการเงินของรัฐนะใหญ่เลยนะ นะครับเงินภาษีให้กับ เยาวชนมายืมเงินไปเรียนหนังสือยืมยืมเสร็จแล้วก็ต้องใช้หนี้เขา จะไปอ้างว่าอะไรฮะไม่มีเงินไม่ได้ครับไม่มีงานทำไม่ได้ครับงั้นต่อไปใครไปยืมเงินแบงก์ ไปยืมเงินใครแล้วก็บอกเอ้ยกูไม่มีเงินกูไม่ต้องใช้หนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมไม่เห็นด้วยกับสนธิ ลูกพี่ของอ่าใครปานเทพแล้วไม่เห็นไม่เห็นด้วยกับปานเทพซึ่งเป็นลูกน้องสนธิว่าไม่ควรเอาเรื่องกยศเนี่ยมาปั่นกระแสทำคอนเทนต์อะไรต่างไม่เห็นด้วย เพราะว่าผมก็เป็น ผู้บรรยายนะครับของกยศสอนเทคนิคในการทวงหนี้กฎหมายทวงหนี้ อะไรต่างๆสอนให้กยศลูกศิษย์ลูกหาผมเยอะแยะ เพราะก็ไม่ happy หน่วยงานนี้ก็ไม่ happy นะ นะอย่าไปปั่นไปอะไรเอ้ยมาฟ้องกยศอะไรต่างๆเอาเปรียบอะไรไม่ นะถ้าคุณคิดว่ากยศเอาเปรียบเขามีช่องทางคุณไปคุยกับเขายอดหนี้มันเกินก็ไปเจรจาปรับโครงสร้างหนี้เวลาเราเป็นหนี้แบงก์ไฟแนนซ์เนี่ย สมมุติคุณไม่มีตังค์จ่าย เขาคิดเลขผิดสมมุตินะตามความเชื่อคุณแอปก็ยังทำไม่เสร็จนั่นนี่อะไร นะครับนะแบบที่ นายสนธิลูกพี่นายปานเทพพูด นะครับว่าคุณจะไปฟ้องร้องเขาทำไม ลูกหนี้คนไหนเนี่ย ถ้ากยศเขาเป็นไงเขาคิดเงินเกินคุณก็ไปเจรจาเอาหลักฐานไปที่เขาคิดเกินยังไงไม่ใช่มาชักชวนกันจะไปฟ้องศาลปกครองอะไรต่างผมว่าไม่เข้าท่านะนายสนธินะ นะอายุก็มากแล้วแก่แล้วผมว่าเนี่ยเอาเวลาไปนั่นน่ะเห็นได้ข่าววันนี้ก็สนธิปานเทพ จตุพร ประพันธ์คูณมีแล้วก็ลูกน้องสนธิก็ไปหอประชุมเล็กธรรมศาสตร์ นะครับแล้วพูดทำนองเหมือนว่าจะพูดเรื่องแตงโมผมว่าไม่ใช่หรอกผมว่าแตงโมเนี่ย เป็นแค่สิ่งที่ ที่เราเห็น ผมเชื่อว่าสนธิกับปานเทพพยายามจะหาคนเพื่อที่จะ ลงถนน นะประท้วงรัฐบาลหรือเปล่าเพราะว่าดูแต่ละคนไม่เกี่ยวอะไรแตงโมเลยจตุพรพรหมพันธ์อะไรเงี้ยเกี่ยวไหม นะครับเนี่ยเขาไม่ชอบรัฐบาลอยู่แล้วแล้วก็มีใครอ่ะ นะประพันธ์คุณมีอันนี้ก็เพื่อนผม เรียนหนังสือด้วยกันมานะครับที่รามคำแหง นะครับ นะแต่เขาอายุมากกว่าผมเขาน่าจะเจ็ดสิบแล้ว นะครับเนี่ยผมก็รู้จักพี่ประพันธ์ดีไม่เชื่อลองถามดูนะก็เรียนหนังสือที่รามคำแหงด้วยกันมา เนี่ยครับ นะนะก็จบรุ่นรุ่นเดียวกันเนี่ยนะแต่ว่าเขาอายุเยอะพี่ประพันธ์นี่แกก็เข้าป่าพวกพวก นะต่อต้านรัฐบาลทหารอะไรต่างๆแล้วก็ก็เดินขึ้นเวทีพันธมิตรกับนายสนธิกับนายปานเทพเพราะฉะนั้น ผมว่าเรื่องแตงโมเนี่ยอาจจะเป็นการเรียกแขกไปนั่งฟัง ที่หอประชุมเล็กธรรมศาสตร์จริงๆไม่น่าจะเรื่องเรื่องแตงโมน่าจะเป็นเรื่องการเมืองคือคือสนธิกับปานเทพเนี่ยเขาเป็นแนวการเมืองเขาไม่ถนัดเรื่อง อาชญากรรมหรอกลองไปถามปานเทพเนี่ยเขาเป็นพวกแนวการเมือง นะเนี่ยแนวต่อต้านรัฐบาล นะเอ่อต่อต้านทักษิณอะไรต่างๆตั้งแต่ไหนละ สมัยนั้นสนธิ อยู่ช่องเก้าก็ นะวิพากษ์วิจารณ์ด่าทักษิณจนเขาปลดออกมาก็ไปลงถนนก็ต่อต้านทักษิณ นะครับแล้วเขาก็จะเน้นชอบลงถนนเนี่ย มีคดีเรื่องถูกกล่าวหาเรื่องปิดสนามบินเรื่องอะไรต่างๆนะ เนี่ยกลุ่มพวกนี้แหละ นะกลุ่มพันธมิตรกลุ่มสุท่งสุเทพเพราะนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มแบบจากแตงโมก็จะกลายเป็นอะไรดึงไปเรื่องการเมืองกยศก็เหมือนกันมีคนที่เป็นหนี้กยศเป็นล้าน ถ้าเกิดไปเชื่อสนธิเนี่ย คนเหล่านี้อาจจะถูกโยงไปการเมืองไปลงถนนหรือเปล่าเราไม่รู้เพราะว่าสนธิถนัดเรื่องลงถนน นะเออนะฮะเรื่องสนามบินเรื่อง อะไรต่างๆเนี่ย คราวนี้เนี่ยก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ ติดตามคดีแตงโมติดตามสนธิปานเทพระวังจะโดนลากโดนจูงไปเรื่องการเมืองไปลงถนนต่อต้านรัฐบาลหรือเปล่าเพราะมันเริ่มมีจตุพรพรหมพันธ์มาแล้ว นะมีประพันธ์คุณมีก็ก็คนสนิทสนธิ เออนะเป็นพวกพวกพวกพันธมิตรพวกทีมลงถนนทั้งหลาย ไปสนามบินไปอะไรต่างๆนะครับพอสมมติมันจุดติดขึ้นมานะได้พวก เอฟ ซี แตงโม เอฟ ซี แบบที่มาจากพวกอะไรนี้พวกเอ่อกยศที่ไปไปชักไปจูงมาเพราะว่าตอนนี้ปานเทพก็หนึ่งเป็นคณบดีอะไรแพทย์ทางเลือกแผนไทยอะไรผมจำไม่ได้ แพทย์อะไรสมุนไพรอะไรก็ไม่รู้นะตำแหน่งนะ แล้วก็เป็นผู้ประกาศข่าว เป็นผู้ดำเนินรายการแล้วก็เสร็จแล้วปานเทพก็เป็นประธาน อะไรยามเข้าแผ่นดินอะไรก็มีมูลนิธิมีอะไรต่างๆก็ก็มีการรับบริจาคตังเข้ามานะก็น่าจะได้จากหลายๆคนไม่รู้พี่อ้อยบริจาคหรือเปล่านะพี่อ้อยก็มีหลายพันล้านเนี่ย ก็ไปอยู่กับสนธิก็น่าจะบริจาคเงินเข้ามูล